เนี่ยน้ำตอนพูดมันขายดีหรือยังไว้สัตว์ไอ้ส้ม
อุ้ยเนอร์
สว่างข้อสว่างอะสัตว์
ใครที่เล่นมีดรู้สึกหัวไม่แข็งหรือว่าตัวไม่ค่อยลำในวงนัวหรือแม้กระทั่งว่า boost ไม่ได้ทุกมุม boost ไปมุมไหนก็ยัง boost ไม่โดนนะครับคลิปนี้ก็จะมาสอนแก้นะครับก็หลังจากที่เราได้หน้าตาโปรแกรมมาอย่างนี้นะครับก็ให้เราทำการใส่คีย์แล้วนะหลังจากเรา login มาเราจะได้หน้าตา ยู ไอ อย่างนี้ก็คืออันนี้จะเป็นตัวฟังก์ชันนะครับแนะนำก่อนเรากดให้ถือมีดก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นลบประวัตินะครับอันนี้จะเป็นลบประวัติแบบว่าเนียนนะครับไม่ลบหมดแล้วก็ลบแค่ไฟล์นี้นะแล้วก็มันก็จะลบแค่บางประวัติไม่ลบมั่วนะสามารถกด run แล้วกดโอเคได้เลยนะแต่ผมต้องเตือนไว้ก่อนนะครับหลังจากเราใช้ยังไงตัวก็ลำ boost ได้ทุกมุมแน่นอนโดยที่ไม่ใช้ hitbox ตอนนี้ก็สามารถทะลุได้ทุกกันโปรนะครับกด X หรือ ซี อาร์ แล้วก็ต่างๆนะครับหมดหายห่วงในการโดนแบนหรือว่าโดนแบนย้อนหลังแน่นอนครับแล้วก็รอฟังเสียงประมาณสามตืนนะครับสำหรับสตาร์แต่เซิร์ฟอื่นประมาณ สี่ห้า ตืนนะตอนหาค่าอยู่มันก็จะ lag ๆนัวๆหน่อยนะครับอันนี้อยู่ที่คอม
ราชินีชับปี้อะค่ะ
หัวส้มหัวห้องทำไมหรอกูตายพวกกูดีปั๊บกูไม่สนใจหรอกโลกนี้กูอะที่หนึ่งในจักรวาลเว้ย
ซามีซอง ว่ามึงหัวหย่อยเนี่ย
แอดมินอยู่ไอ้ควาย หยอกหยอกอันนี้อันนี้ต้องใจ
ปลดแบนไอ้สัส
ต้องใจ
โดนไอ้เหี้ย
ปลดแบนไอ้เหี้ย